<laughs> มาเด้อจ้ากินน้ำแข็งจ้ะ
แว่นยายอยู่ก็ไหนนะ
หืม
แว่น
อ๋อ ถามอะไรวะบ้านยายก็อยู่ก็หนองนกกระเรียนนี่แหละเนาะ
อืม มาถามว่าแว่นอยู่ไหนแว่น
โอ้แว่นเอ๊แว่นอยู่ไหนแม่ไม่รู้คือกันแหละ อยู่ในถุงนี่ไหมลูก มากินน้ำแข็งเด้อจ้า น้ำแข็งใสโอ้โห น่าอร่อยเจน แข็งใสไปตื่นน้ำแข็งใสมากินกลางวันแดดร้อนๆ ใส่หลายอย่างขนมปังมันเทศ สายบัวหัวบัว คือจิอร่อยมาเด้อจ้ะ หวานเย็นชื่นใจ
มี
มาน้องหวาน มากิน อร่อยอร่อย
หมดแล้วของหนูอ่ะ
โอ้
<laughs> จริงๆ
ตั้งแก้วอะยังใหญ่ มาเด้อจ้าเด้อกินน้ำแข็งใสเด้อจ้า
อือหือ
อร่อยจริง หวานไหมนางว่าหวานพอดีไหม ก็ดีเนาะ
ร้านย่าอะไรนะ น้ำแข็งใส่ร้านย่าอะไรนะยายยืนเอ้ย
ยายนึก
ยายนึกอืม
ยายนึกก็เป็นน้องสาวแม่ ไม่เป็นน้องสาวยายเป็นน้องสาวแม่ของแม่น่ะ
อืม อร่อยอยู่นะเนี่ย
อร่อยอยู่ เด็กน้องเจ๊ยังไม่มาเลย
เอาไปไหนอ่ะ
อยู่บ้าน
เอ้าหนูกินได้ไหมเนี่ยแม่หนูเป็นเมน
กินกี่มดเรามาถามกินได้ที่ไหนล่ะ
ไม่เอาใช่ไหมหนูไม่เอา
ใช่บัว
กินไม่เป็น กินไปแล้วแหละไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วมาถามตัวนี้ กินแล้วเมนมันจะหยุดไง ของเย็น
เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ให้แม่ฟังดีกว่า
ขอบคุณด้วยจ้าที่เขามาดูยายกิน น้ำแข็งด้วยจ้า
<laughs>
มาถั่วอร่อยจริง
อืม ราวล้ม
ฮะ
โอ๊ย
เริ่มได้ไงอ่ะ
นั่นน่ะสิจ๊ะ
มันนักขังเดี๋ยวมั้งลูกต้องตากให้มัน เสมอทั้งบนหมดเลยให้มันนักขังเดียวเนี่ยเลย ตากค่ะ
แดดโคราชนี่สุดยอดเลยแห้ง
<laughs> ตากปลาพูดนอนเนี่ย ไปไหนก็รอดคือกันนะนางเอ้ย มันหนาร้อนเนาะ ขอบคุณ14คนนะจ้า15คนจ้า เอาหนูยาย กินน้ำแข็งไก่
หอมดีเจนเลยเนี่ยแม่
หอมตั้งแต่นม แม่จะกินเป็นเมื่อไหร่หัวบวน ลองดู มัน อะไรวะ เดี๋ยวให้น้องหวานอ่านคอมเมนต์แม่ไม่เห็นหน
แม่ไม่เห็นหุ่นนี่
จ้ะ เที่ยงยังไหนยังเนาะ
เที่ยง5 นาที
เอ้า ไปเถอะ
กินด่ายายวะสัน วิสุตา
มาเลยจ้า
แล้วก็มีอีก16คนที่ไม่ได้เม้นคุยด้วยดูอยู่ น่าจะไม่กล้า
ไม่กล้าเป็นไหลแล้วเม่นคุยเลยจ้า
อ๋ออาจจะมีพวกอ๋อแม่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 อย่างแม่หนูดูอยู่เงี้ยก็เม้นไม่เป็นนะ ดูอะไรอย่างเงี้ย
ดูเฉยๆ แม่ก็ดูเฉยๆเหมือนกันแม่ก็เม่นไม่เป็น
ถ้าแม่หวานหวานดูอยู่ก็ยิ้มนะคะยิ้มได้เลยนะคะ
<laughs> แบบแม่ก็เม่นไม่เป็นคือกันแม่ก็ดูเฉยๆดิ ดูไรแม่ก็ดูเฉยๆอย่างงี้คือกันนั่นดิ นางมันดิแกทำไมไม่กินไม่เป็นวะ เนี่ย
ไม่ชอบมันอ่ะ
นี่
อืม
อืม นึกว่ายายไอ้ตอนนั้นกินด้วยมันยายบัว ต้องให้น้องเจ้ช่วยแหละช่วยยายพูด
ไม่หมดอีกแม่
มาดอก
แล้วจากนี้ไปโรงเรียนเจไกลปะโรงเรียนใหม่อ่ะ
ประมาณกี่โลวะแม่กัน ประมาณ20 โลถึงนะวะถึงอยู่วะ
นี่
อืม
โอ้
อืม อืม ลืมกินข้าวเช้า
ยังเลย
ยาก็ยังไม่ได้ฉีด
พี่สุกัลยาบอกว่าชื่นใจไหมคะยายยวน
จ้าชื่นใจก็ อืม ยังพูดกินได้พูดได้แต่สำหรับ ชื่นใจจ้าหวานเย็นชื่นใจเลย อืม อืม แต่ว่าหวานกิน น่าอร่อยด้วยอืม
อืม
อืม
มาแล้วเรียกหลานมากินแล้วแม่
แบบเลยอ่ะ
มาเลย
หานี่แหละ
ต่อใช่ใช่ไหมได้ยินเหรอเมื่อกี้
ได้ยินแม่โทร
วู้ วู้อุ้ยเจมาจริงๆด้วย
แม่โทรบอก
โอ้โหคุณชาย คุณชายเหยียบย่าขึ้นมา
เออนิดเดียวครับ
นั่นน่ะ
ยาเราเหมือนไม่อยู่
ไม่อยู่
ไปไหนล่ะ
ฮะ รถไถอะรถไถเอาเหมือนไม่อยู่
ไปไหนล่ะ
ไม่รู้
อ้าวเขาเจียไป
พี่สมชายเอาไป
เขาเจียไปไหน
ไม่ให้รอมันไม่เห็น
เขากินได้นะแช่ไว้อะ กลัวจะร้อนมานะเจ
อืม โทรถามอาหมวยดู กินข้าวก่อน ให้ไปซื้อน้ำมันไถสวน ให้ไปซื้อน้ำมันมาไถสวน น้องเจ๊
น้ำมันอะไรแม่
น้ำมันรถไถ
ไถสวนไหน
สวนมัน
มันที่ไหน
ไม่ใช่เขาไปดันดินนะ
ไม่น่านะ
ดันดินเอ้ยดันดินที่ไหน ป่ามันน่ะเหรอ
มองไม่ถมดินอ่ะ
ไปไถมันน่ะจะไปไถไว้ปลูกมัน
อ๋อที่เดิมใช่ไหมที่ไปนั่นน่ะนะอือหือ
อืม เพราะว่ารถไถน่ะเขาไปไหนยังไม่รู้เลย
หมวยไปโคราชแม่พี่นางบอก
ไม่ใช่เขาไปดันดิน
อืม
ดันดินเบ้าพี่นาง
รถไถน่ะรถไถพ่ออีเมน่ะไปไหนมีใครรู้ไหม
เห็นไหมใช่เขานี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่แกไปดันดินนี้
เจไปไหนบ้างอะเจ
ก็ยืมไปถามปู่ ครับ
เดี๋ยวมากอไผ่หน่อยเนอะ
ครับ
แล้วน้ำแข็งไม่เอานี่
เจ๊
มากินน้ำแข็ง อ่ะตายหัว
ไม่ชอบ
ไม่ชอบเลย
285เอาไง ไปดันดินกับพี่ทิศ
โอ้ปล่อยมีน่ะ
ใช่เนี่ยพี่นางบอก
อ้าว อ้าว แล้วรถก็สองคันไม่ใช่นี่ ไม่ยิ้มดู
อืม
กินได้นะพ่อแม่ มีอิ่มมาได้นะ
เอาไว้ดึกเอาไว้กินตอนดึก <laughs> ยายอิ่มแล้ว
บอกว่าไม่ได้ใส่แว่นไม่เห็นตกนะ
อืม
ตา
<laughs> จ้า เดี๋ยวมาไลฟ์ให้ดูใหม่นะคะ บ๊ายบาย
เดี๋ยว บ๊ายบายจ้ะ
เดี๋ยวอะไรยาย เดี๋ยวอะไร เดี๋ยวอะไร <laughs> บอกใหม่บอกไป
เดี๋ยวไล่ให้ดูใหม่นะจ้ะเด้อบ๊ายบาย